คนบันเทิงภูมิใจในตัวหมอริทสุดซึ้ง ส่งข้อความกลั่นออกมาจากใจ จากที่ทราบกันดีว่า หมอริทเรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือริทเดอะสตาร์ประกาศพร้อมช่วยเหลือในหมอริทช่วยโควิด บอกว่าใครที่ยังติดตามหาความช่วยเหลือไม่ได้ หรือรอรับความช่วยเหลือไม่ไหว ส่งเรื่องมาทางนี้ แฮชแท็ก หมอริทช่วยโควิด ต่อมาหมอริทได้ไปร่วมให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแฉ มีหลายประโยคที่หมอริทพูด จนแฟนคลับแห่ปรบมือรัวๆ แชร์คำพูดประโยคเด็ดของหมอริททั่วโลกออนไลน์ แม้กระทั่งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง ก็ได้แชร์และชื่นชมหมอริทเป็นจำนวนมาก ทั้งแกรนเดอะสตาร์ในทวิตเตอร์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุว่ารู้จักริทมาสิบกว่าปี วันนี้คือวันที่น้ำตาจะไหลจริงๆนะ ภูมิใจในตัวมันมากแบบ เห็นมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบ เห็นมาทุกอย่าง มันเติบโตและเป็นคนดีขึ้นเรื่อยๆ จนวันนี้มันทำในสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องทำ แต่มันทำของมันเอง ทำด้วยใจจริงๆ นับถือใจมันมาก โคตรภูมิใจเลย หรือตรงตรงกฤษกรกนกธรได้โพสต์คลิปของรายการแฉ พร้อมข้อความชื่นชม แฮชแท็ก หมอริทช่วยโควิด ผมนั่งดูผู้ชายคนนี้จากรายการ ผมอยากบอกว่าสิ่งที่พี่กำลังทำอยู่ ผมรู้ว่าพี่เหนื่อย แต่พี่ก็ยังเดินหน้าต่อไป โดยที่ไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครด้วยซ้ำ ขอบคุณแทนประชาชนคนไทยทุกคน ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยเหลือได้ ผมพร้อมเสมอ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับพี่ชาย มดดำคชาภา ได้โพสต์คลิปที่หมอริทไปออกในรายการแฉ พร้อมความในใจชื่นชมหมอริทว่า ไม่เคยแปลกใจ ทำไมทุกคนถึงรักแก นี่คือดาราที่เรารู้สึกรักตั้งแต่วันแรก ภูมิใจในตัวแก น้องรัก รักมาก นั่นคือความรู้สึกจากใจ หมอริท